สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาต้นไม้มงคล หรือว่าต้นไม้สำหรับปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับต้นรวยไม่เลิกนะคะ ต้นรวยไม่เลิกนะคะ ถือว่าเป็นว่านมงคลเสริมโชคลาภ โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมความรวย โชคลาภเรียกเงินทองนะคะ รวมถึงกิจการงานและการค้าขายให้มั่งคั่งมากขึ้นนะคะ นิยมปลูกประดับในกระถางตั้งประดับไว้หน้าบ้านและในอาคารหรือในห้องทำงาน เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าและนักธุรกิจ และผู้ที่สนใจทั่วไปนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบปลูกต้นไม้ไว้ประดับบ้านให้ร่มรื่นก็สามารถปลูกได้นะคะ สำหรับลักษณะของต้นรวยไม่เลิกนะคะ มีลักษณะเป็นหัวนะคะ อาจพบเป็นหัวใต้ดินหรือโผล่ให้เห็นเป็นหัวบนดินนะคะ หัวว่านรวยไม่เลิกมีลักษณะกลมสีเขียวอมขาวล้อมรอบด้วยกาบใบนะคะ ส่วนปลายหัวแหลมเนื้อหัวภายในมีสีขาวนะคะ ต้นรวยไม่เลิกเนี่ยนะคะ เขาก็พอเราปลูกไปสักระยะหนึ่ง เขาก็จะออกดอกนะคะ มีความเชื่อว่า ยิ่งออกดอกยิ่งจะช่วยเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มโชคลาภนะคะ ช่วยเรียกโชคลาภให้เรา แล้วก็ ช่วยให้เราแบบค้าขายเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลนะคะ มาปลูกเสริมโชคลาภก็ขอแนะนำต้นรวยไม่เลิกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของพวกเรานะคะ ส่วนคลิปหน้าจะมีต้นไม้มงคลดีๆชนิดไหนมาแนะนำก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ